เอาละสวัสดีทุกคนนะครับผมตอนนี้อยู่ในเกม lidar.exe ซึ่งผมไม่รู้นะครับว่า lidar เนี่ยมันแปลว่าอะไร มันคืออะไร แต่อย่างไรก็ตามครับ มาดูกันดีกว่าว่าไอ้เกมเนี้ยมันเป็นยังไงนะ โอเค มันก็จะ สแกนอย่างเงี้ยเหรอ อ๋อ โอเคครับ คลิกซ้ายเพื่อสแกน ธรรมดานะครับแบบสแกนเล็กๆ แล้วก็คลิกขวาแบบสแกนแบบกวาด แบบเนี้ย โอเคครับ เข้าใจง่ายครับ เข้าใจง่าย คือมันให้ทำอะไรอะ นั่นคือตัวเราเร็วมากนะ โอเค โอ้เหมือนจะมีทางไปต่อ ข้างหลังมีอะไรไหม โอเค ไม่มี ไปต่อ โอ้มันมีทางขึ้นไปได้ อันนี้ ทางนี้ตัน โอเค เหมือนจะเราจะต้องไปทางนี้ โอเค มีทางให้ไปต่อ โอ้ โอ้ โอเคครับ มีทางลงด้วย เสียงแม่งโคตรน่ากลัว คือมันดูระแวงอะเสียงอะ โอ้ อะไรอะ โอ้ อะไรอะ มันคืออะไร รูปน่าเศร้าน่าบึ้ง แล้วก็ อะไร เป็ด โอเค โอเค ตรงนี้เหมือนมีทางไปต่อ อันนี้อะไร 7 1 2 8 7128 รหัสเหรอ เหมือนจะต้องเอาไปใส่กับอะไรบางอย่างฮะ โอเค เดี๋ยวไปสำรวจทางนี้ต่อ เอ้ยเดี๋ยว มีเขียวๆ ประตูเหรอ ข้างบนนี้เขียนว่า exit โอ้เหมือนจะกดได้ เมื่อกี้อะไรนะ 7128 นะ 7 1 2 8 โอเค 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 เหมือนจะเป็น มันกว้างมากนะนั่น โอเค นี่ก็เป็นประตูเข้ากลับไม่ได้ โอเค กว้างมากเลยด้วย เป็นเพลงที่วังเวงมากเลยนะนั่น เอ๊ะ มันมีเสาอะไรด้วย เดี๋ยวลองไปต่อ ตัน ไปไม่ได้ ทางนี้ก็ เหมือนจะตัน ใช่ครับ ตัน มันตัน แสดงว่าต้องไปทาง น่าจะทางนี้ โอเคครับ โอเค เหมือนจะไม่มีอะไรนะตรงนี้ ใช่ ไม่มีอะไรจริงๆด้วย ไม่มีแบบไม่มีเลย เดี๋ยวลองหาไล่ๆหาสแกนดูก่อน เผื่อมันจะมีอะไรเกิดขึ้นแถวๆนี้ อ๋อ เฮ้เฮ้ เดี๋ยวนะ ผมมาจากทางไหนอะ หลงละ โอเค ทางนั้นก็ทางที่เข้ามา เริ่มหลงละ ใช่ ทางเดิมนี่ กลับไปฮะกลับไป เอ๊ะ อ่ะ มันไม่มีอะไรจริงๆด้วยอะ โอ้นี่ไงทางไปต่อ เอ๊ะ โอเคครับพื้นที่ต่างระดับ อืม ฮะ โอเค เหมือนตรงนี้จะไม่มีอะไร ใช่ฮะมันไม่มีอะไรจริงๆด้วยอะ โอเคแต่อย่างน้อยมันก็มีทางไปต่อให้อะ นี่อะไรเสา เหมือนจะเป็นคล้ายๆอะไรสักอย่าง เฮ้ยสีเขียว มาแล้วมันมีอะไรให้ละ อันนี้อะไรอะ พื้นที่ขรุขระด้วย โอ้ ต้นไม้ใช่ไหมใช่ต้นไม้ โอ้ มันคือสงสัยตรงนี้นะมันน่าจะเป็นหญ้าแน่ๆ ไม่ น่าจะหญ้าเลยล่ะ โอเค เข้าป่าแล้ว ยากขึ้นน่าจะยากมากๆแล้วล่ะเข้าป่าเนี่ย โอ้ โอ้มองไม่เห็นอะไรเลย โอเคโอเค โอเคครับตอนนี้ อยู่ ในป่าแล้วเรียบร้อย โอ้โอ้โอ้ เฮ้ย นี่อะไร บ้านเหรอ โอเคฮะ ทางนี้ตัน ผมสงสัยอะอันนี้อะไรอะ โอ้ โอ้มันสูงมากๆตึกเหรออาคาร เหรอ โอเคฮะเดินต่อไปฮะ โอ้นี่อะไรต้นไม้อีกแล้ว มันมีอะไรอะที่เนี่ย โอ้ โอ้สีแดง เหมือนจะเป็นรอยเท้า ตัวอะไรสักอย่าง โอ้ท่อ ใช่ท่อ โอเค โอ้สแกนไปถึงข้างในด้วย โอเคครับโอเค โอเคครับเหมือนจะต้องเข้าไปในท่อนี้มั้ง โอ้สแกนไม่ครับไม่ถึงด้วย โอเค ดูซิมันมีอะไร โอ้ อะไรอ่ะ อ๋อ lidar.exe ฮะ แค่เนี้ย โอเค ดีอยู่ดี มั้ง ก็น่าจะดีแหละ โอเคผมตกใจไปหลายรอบดีเลยเกมนี้ดี โอเคมีแค่นี้ ก็ถือว่าดี ใช้ได้ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ มันลุ้นดี ว่าถ้าแกไปมันจะเจออะไร โอเค น่าจะมีแค่นี้แหละ